โอ้ย
โอ้ยคุยกับเขา อยากไปด้วย
สิไปซื้อแนวมากิน สิซื้อแนวมากินข้าวเดียวทาข้าวเดียว บ่ต้องไปเทื่อ้
โอ ยอยากไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวหลายวันแล้ว
บ่ให้ไปนำเด้อ เดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังไปเดี๋ยว
โอ้ยลูกดีขึ้นแล้วอยากไปทำผม
พาไปเด้อ
ไม่ได้นอนหลายวันตาแบบหมีแพนด้าแล้วแม่มา
บ่ต้องมาพี่เด้อมาเทื่อดอกเด้อ
โอ้ย <laughs> อายเหรอโอ้ยอายค่ะแม่อาย อ้ำนมเร็ว อ้ำเร็วอ้ำเร็ว พ่อจ๋าแกล้งหนูเหรอลูกฮะ พ่อจ๋าหยอกจู อยากไปด้วยเหรอ อยากไปด้วยพ่อให้เขาดูรถหน่อย หนูจะไปไหน หายดีแล้วเหรอจะไปเนี่ย ปิดรถเวิร์ก ฮะ
หายดี
โอ้ย ฮะหายดีแล้วเหรอจะไปด้วย ไม่ให้พ่อไป ไม่ให้พ่อไปไหนเลยค่ะแม่ดู อะหนูหายแล้วยัง ฮะ อะหนูหายแล้วยังลูก ไหนซ่อมอะไรโอ้ซ่อมรถ
โอ้ย
โอ้ยอะซ่อมรถให้พ่อ
เราก็ซ่อมมาแล้ว
ต้นหนาวซ่อมให้แล้วพี่จูซ่อมอีก ช่วยกันซ่อม ไหน อ่ะ ช่างนี้เอาฟันแท้เอา ช่างนี้ทำไมเอาฟันแทะเอาเนี่ยฮะ
ลบมาเลย
จบมาจากไหน ไอ้จ๊ะเอ๋ อหนูหายแล้วนะคะ ยิ้มหวานก่อนนะพ่อจ๋าพาลูกยิ้มหวานหน่อยยิ้ม <laughs> ไหนยิ้มอีกเร็ว ยิ้ม ซ่อมให้ รถพ่อจ๋ามันห้างแล้วเดี๋ยวจูซ่อมให้
ครับ
เดี๋ยวจูออกอีบากให้ไหม
โอ้ นี่จะออกให้พ่ออีดีบอ
ออกอีบากเลยพ่อ
นี่คืออีบายพ่ออีดีบอ
แกะให้ก่อน
อ๋อ
สร้างนี่คือ แทะคักแต่
โอ้ย
ช่างอะไรสร้างหมั่ง
อะไร
สร้างหมั่งวันนี้
อุปกรณ์ครบหรือเปล่าหรือเปล่า
โอ้ ช่างไม่มีอุปกรณ์เลยแกะอย่างเดียวช่างนี้แกะอย่างเดียว
ดึงนั่นสายเบรกเนี่ยน่ะ ความลงเขาดิ
อ่ะ
ลงเขาเบรกแตกยังไงมีไปลื้อเครื่องดิล่ะอยู่ได้ไม่ได้โอ้
ถอดเครื่องออกเลยวะเนี่ย
ยังไม่ได้โอ้โหเบิ่ง
เช็คก่อน
เซ็กลอยพ่อแน่หล่อผมรู้สึกว่าหล่อมันทรายไหม หล่อมันทรายจะเป็นยังบุเวลาครับเวลาเอาหญ้าขึ้น
<laughs>
เวลาเอาหญ้าขึ้นหนูจะว่าบอกว่าหนูไม่ต้องเซ็กเบรกเกลืออันนี้สายเบรกดิเซ็กล้อพี่ไหม
เช็คให้ดูอ่ะฝีมือช่างนุ่น
โอ้ย
ดึงออกอย่างเดียว
โอ้ย
ดึง
โอ
<laughs> ดึง
้ โอ้ย พ่อบอกว่าเซ็กล้อพี่ไหมเบรกก็ต้องเบรกมันไม่มีปัญหาแล้วเวลา
แกะให้
โอ้
โอ้ย ช่างน่ากลัวแท้ช่างนี่เหมือนจะไม่ได้รถกลับบ้านหรอกช่าง ค่าช่างกี่บาทนี่ฮะ
พอยังบ่เบิดได้มือนะ
ดึง ดึง <laughs>
อันนี้เอาไปขนหญ้าได้นี่ เดี๋ยวบอก
ดึงไปตาเยิ้มไป โอ้ยหนู
นี่บอกกระจกข้างก็มีอันเดียวนี่เนาะ
อะ โอ้ยดึงละ
นี่ไปดึงซะ เดี๋ยวผมจะพาพ่อลงเขาดิ เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับ
อะไรของหนูเนี่ย <laughs>
ล้อมันทรายนี่ล้อนี่มันทรายอ่ะโลมันเด้ง
เช็ครถให้
เด้งดีหน่อยนะ
ช่างนี้แกะแต่ตรงเดียวเลยแกะแต่ตรงสายไฟ
โอ้
สายไฟมันชำรุดเหรอ
นี่จะไปแกะสายไหน โอ้ยดึงอย่าไปดึงแห้งแม่ พูดเนาะ
เอาดึง
โอ้สร้างนั่นเลย สร้างได้
ไปไปไป ช่างนี้ไม่น่าไว้ใจช่างนี้นี่
พอไปเด้อพอไปเด้อ เฮ้ย เออติดแล้วติดแล้ว โอ้ยทาง
โอ้ย พอแล้ว
โอ้ยเอาซะ
<laughs>
ยังเนี่ยยังเนี่ยโอ้ โอ้ยยังโอ้ย
ซ่อมให้
เอามือหัวเอาขาโอ้โอ้
แกะน็อตแกะน็อตเนื้อแกะน็อตให้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้ยแกะจังเนี่ยน่ะขาพวกมันน่ะ
โอ้ มีแกะ
มีข้อไข่นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งขาเบิ้ง
<laughs>
เบิ้งขาปูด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  มีมือสำรอง้มาซอยอีก
โอ โน่นโน่นดูใครแม่
ไอ้
ช่างซ่อม
สอบไหนไหนพอเบิ่งดู
เปลี่ยนอาชีพแล้ว
ไหนมันเป็นหมองนั้นบ่ มันเป็นหมองนั้นนะ
เช็คระบบไฟ
อ๋อเป็นหมองนั้นนะ
อ๋อจูเช็คระบบไฟ
แต่เป็นหมองไหนอีกล่ะ ใส่เซ็กให้พ่อเบิ้ง
เช็คให้พ่อหน่อย
ใส่หมองไหน
โอ้
ไหนตรงไหนอีกลูก
หนูจะขึ้นเหรอลูกอะต้องขึ้นดูเทสดูก่อน
นี่พอ ฮะ
อ่ะเช็คดู
โชว์พอโอ้
เช็ค
โอ้โอ้ยโอ้ย
เช็คดูเบาะนุ่มไหม
โอ้ยเบาะพอให้อันอัตคัดอยู่ เบาะพอ
อ่ะ
ไหนโอ้ยเหยียบเข้าไป ขามีเหยียบเข้าไปพ่อ
<laughs> ช่างเช็คเบาะก่อน
เอา
เช็คลมยาง
โอ้ ยางก็แข็งอยู่ดูภาษาเช็คลมยาง
เออ
มีเช็คลมยางนะ เช็คยังอีก เป็นหน้าไหน มียังอีก
อ่ะ สร้างนี่
ว้ายอย่าหาแกะบ่บ่แห้ง บ่แห้งห่างอยู่
ช่างอย่าไปหาแกะเบาะกิน
นะ บ่แห้งห่าง
เออ โอ้ย
ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อ
<laughs> พ่อไม่ให้ไปด้วยเหรอลูก แม่ว่าจะไปด้วย
ไป
โอ้ย
แล้วมาไปก่อน แล้วขอบคุณนะเดี๋ยวซื้อปีโป้มาฝากข้างก่อน
แบงค์แม่วาจะไป
อย่างนี้
คุยกับแม่วาหน่อย ปิดรถก่อนแบงค์
ฮะ โอ้ย
โอ้ยคุยกับเขา อยากไปด้วย
ไปซื้อแนวมากิน สิซื้อแนวมากินข้าวเดียวหาข้าวเดียวบ่ต้องไปเทื่อ
โอ้ยอยากไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวหลายวันแล้ว
บ่ให้ไปนำเด้อ เดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังไป
โอ้ยลูกดีขึ้นแล้วอยากไปทำผม
ดีเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเด้อ เด้อ
ไม่ได้นอนหลายวันตาแบบหมีแพนด้าแล้วแม่วา
โอเคบ่ บ่ต้องเอาพี่หมูขึ้นนำเที่ยก่อนเด้อ
โอ้ย
เด้อ
ว่าอยากไปด้วย
โอเคบ่ โอเคเนาะ ฮะ โอเคบ่
โอ้ยโอ้ยจะขึ้นอะไรขึ้นทำยังไง
มันขึ้นบ่ได้รถมันคันน้อยคุณเอาคันใหญ่ไป เนาะ เอาคันใหญ่ไปบ่ ฮะ ไปบ่ เอา ซ้อมไปเอา เอา เอาเอาซ้อมเอา ซ้อมเอาซ้อมเอา เอา
<laughs> อายเหรอ โอ้ยอายค่ะแม่อาย อ้ำอ้ำนมเร็ว อ้ำเร็วอ้ำเร็ว อ้ำเร็ว อ้ำเร็วอ้ำเร็ว กินนม อร่อยไหมลูก กินเยอะๆอหนูจะได้แข็งแรงเร็วๆ โอ้ย อันนี้คืออาบน้ำแล้ว แล้วก็ทาแป้ง ตัวนี้ยิ่งกว่าช้างเผือกนะจู ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่เป็นห่วงน้องจู ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยตอนนี้หมูจู ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ขวัญก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องจูด้วยนะคะ กดแล้วยังเอ่ย บ๊ายบายบ๊ายบายเด้อหมู เอาหมูกินนม